สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์วันนี้ จะพามาเดินตลาดเช้า ที่อำเภอหนองสองห้องครับผมนี่ อันนี้ที่ณอำเภอหนองสองห้องไปเราก็จะไปเดินตลาดเช้า กันครับผมว่ามีอะไรขายเดิน ไปเดินไปเดิน เอา เราพามาเดินตลาดเช้าหนองสองห้องกันนะผม อันนี้ก็มีแผงปลาทู ลูกสาวนะ มีกับข้าวมีหมูปิ้งครับผมนี่ ทางเข้าก็ประมาณนี้ครับผม เราจะเดินดู นี่ขาประจำเลยครับข้าวจี่
ข้าวจี่นะคะข้าวจี่จ้าข้าวจี่หนองสองห้องมาไปห้อง
ข้าวจี่ข้าวจี่ทาไข่ครับ ข้าวจี่หนองสองห้องทาไข่ครับ นี่ยังไง
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู
แดดเดียว
ปิ้งหมูแห้มแห้มครับ ปิ้งหมู
หมูแดดเดียว
แม่ค้าก็สวย แม่ค้าน่ารัก อันนี้มีของสดมีปลั๊ก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขายกล้วยครับผม อันนี้ยังเนี่ย อันนี้ยังเนี่ย
นี่ข้าวตอกแตกค่ะ
ขายยัง อ๋อข้าวตกแตก ข้าวตกแตกอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเป็นของพี่ไม้นะคะ
อ๋อ
ของพี่ไม้
ของพี่ไม้
ค่ะอร่อย
ครับผมโอเค
เขาบอกเนี่ยก็ทำขายกล้วยดี
ผม
แล้วก็นั่นก็
มีผักมีอาหาร
ย้ำมาต้องได้เรียกว่าที่ยังการเกี่ยวไป
มีไก่บ้าน
เกี่ยวไปเกี่ยวนั่นมันอยู่
ไก่กับเป็ดเอาแน่ไก่กับ
ไก่บ้าน ไก่กับเป็ด
เป็ดแจ่บเอาบ่
ไก่เป็ดเจี๊ยบ เดินชมกันเด้อป่าเด้อ
ที่เห็นอันนี้ค่ะเก็บไม้ไม่ได้ค่ะอ่อนอ่อนแก่ในผู้ขายล่ะค่ะ
แม่นว่าผู้ผู้ขายก็ยังสวยอยู่ผู้ขาย
อ่า สวยตัวเก่าที่ถูกโมงเช้าล่ะค่ะ
ไปมีตลาดเช้าครับมีผัก ผักอีสานบ้านเราเนี่ยครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งเราดูฝั่งนี้ก่อน ค่อยเดินฝั่งนู้น กลับแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับผม โอ้มีผัก มีผักมีพริก จะเสาอยู่ครับมันมืด เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างบนครับผม ผม อาหารสดตรงนี้ครับผมผักมีผักมีปลาครับผม มีอาหารสดด้วย อันนี้มีเนื้อ หมูครับผม อาหารสดโอ้ยผัก เดินตลาด มันมืดอยู่ ไปเราก็เดินไปตรงนี้ เข้าตลาด ปลาตองโกก็มีครับผม ปลาตองโก อันนี้ปลาทู
เออที่ว่าเชียร์บอลเราเราชอบไปนั่น
เราจะเดินไปตรง ตรงตลาดสด ตลาด อันนี้เป็นร้าน ขายส่งแล้วปรับปรุงใหม่ครับผม อันนี้ก็เดินเข้ามาตรงตลาดมีแต่ของขาย ขายส่ง เราจะเดินไปดูตรง ตลาดสดกันนะผม นี่มีของ มีของสดเยอะแยะปลาหมึก หนวดปลาหมึกมีกุ้งกุ้งก็มีครับผม ปลาร้าขวด อันนี้ก็เป็น เขียงหมู เขียงหมู เขียงหมูสดสด ตรงนี้ครับ อะไรวะ เราจะเดินไปดูฝั่งนี้ก่อน นี่ตรงนี้ก็เป็น ผักเป็ด อาหารสดๆนี่ทุกอย่างเลยครับผม ใครจะ มา ซื้อก็ เดินเข้ามาข้างในลึกๆก็มีครับผมเนี่ยลูกชิ้นมี มี ผักมี เครื่องครัวทุกอย่างปลาก็มีครับผม ปลาสดๆเลยปลาดุก ปลาดุกปลานิลสดๆปลาดุก ปลานิลปลาปลา ปลา อ๋อปลา ทางนู้นก็มีครับผมไป เราเดินเราจะเดินดู ทางนู้นว่าเขามีอะไรขายบ้างไป ร้านส่งร้านนี้เปิดแต่เช้าเลยครับผม ร้านส่งเปิดแต่เช้าเลย ตีห้าหกโมงตีห้าครึ่งเปิดแล้วครับผม ตรงนี้ก็สุดแค่นี้ครับผม เราเดินไปฝั่งนู้น หาอะไรของกินกัน ฝั่งนู้นจะมีอาหารสำเร็จ ปิ้งไก่ปิ้งกาครับผม เดินดู อันนี้เป็น ร้านลูกชิ้น สดเราจะมาซื้อตรงนี้ครับ มีหมูมีไก่ มีผัก ล็อกนี้จะมีผัก มีพริก มีเห็ด ผักก็มีผม ร้านนี้ก็ร้านเป็นขายส่ง เปิดแต่เช้าเลยครับผม โอ้ ขายยังไงตำบักหุ่ง
ไม่คือมามุ่งพักกันได้
<laughs> แล้วก็มาจ้ะ อันนี้มีปลาเผาปลาเผา ปลานิลเผา ตัวใหญ่ๆครับผม ปลานิลเผาตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็มี ปลา ปลานิลสดๆ ฮะ เอาก็ซื้อดิล่ะเอาสั่งดิล่ะ เอาปลานิล ตัวโลจักบาทครับ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้า ตัวหนึ่งพอโลวะตัวโลวะ
ตัวละโลก็มีบ่ถึงก็มีแล้วแต่เฮาเสี่ยว
เอาเด้อเอาเอาสองตัววะ
สองตัวเหรอ อีกตั้งสี่วัน
ฮะ
อีกตั้งสี่วัน
เอาเหรอ
เอาสามนะ
เอามาแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่เดี๋ยวมันไม่สด
เอาสองก็ได้
เอาสองตัวก่อน ก็
ไปต้มปลา
เอาไปเผาวะ
เผาก็เชื่อไปเผาให้ย่า
เอาละ เออ
เออพ่อทำได้พ่ออยากพ่ออยากเป็นใช่ไหม
ก็
เอาทำไม่เป็นนะเอาใส่เอาไม่เป็น
ก็ไอ้ให้เขา ควักเกล็ดออกแค่นั้นแหละ
เอาเกล็ดออกให้แน่จ้ะ
แล้วก็ เอาควักเกล็ดออกเอ้ยเอ้ย แม่ค้าคือโหดเหรอวะ <laughs> แม่ค้าโหดเลย นี่
โลเก้าขีดเอาไปเผาเฮ้อเอาไป
เอาไปเผาไปเผา อันนี้คุณขายยัง เอารู้ยัง ซื้อไป นี่บ่ นี่ครับปลาดุกย่าง
ซองไหน ซองไหนปะนะ
ฮะ
ซองไหนสะดอก
ซองไหน
เออ
ทิดผันออนทัวร์
ที่ยังก่อน
ทิดผันออนทัวร์
ที่ขัง
ทิดผันทิดผัน
ที่ขัน
ครับผม
เอาก็บ่ค่อยเห็นในคลิป
ผมมันดัง
นั่นดังแท้
<laughs> ป้าว่าสนับสนุนนะแต่ป้าสนับสนุนดังอยู่เลย
เห็นหน้าตาเจ้าเดียวเนาะ
เออป้าสนับสนุนได้ไหม
สนับสนุนอยู่โอ้เบิร์ด
มันนั้นว่าท่านอย่างนี้ผู้สนับสนุนก็เลยว่าดัง
เอาตัวละสิบห้า
เนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไป
เออ ป้าเห็นยัง
ตำคน
ตำปนเสียบ่กันน่ะ
โอ้โอ้ตำซุปบักเขีย
ตำซุปมะเขือ
จ้า
ใส่หยังแน่ซุปมะเขือน่ะ
ซุปบักเขียใส่ปลา
เนี่ย
ใส่หอมใส่ ทุกอย่าง
ว่า
แล้วก็แซ่บ
ยายซื้อหยัง
ไม่ใช่ซุป
จักปีแล้ว
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามยังแข็งแรงอยู่เนาะ
แม่
ว่า
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเลย
แต่ก็ข้าวแซ่บเลยเด้
แม่
เฮ็ดขายเลยเฮ็ดกิน
เฮ็ดขายค่ะ
เดี๋ยวเอาคันคันแซ่บก็คือว่าเฮ็ดไปกินผู้เดียว
อุ้ย มันแซ่บไปเฮ็ดขายด้วย
เจ้
ทำว่าแซ่บเฮ็ดกินผู้เดียว
คันแซ่บก็เฮ็ดกินผู้เดียวสุดนะ
แม่
อืม
ข่อยก็เบิ่งซื่อๆล่ะวะข่อยเบิ่งข่อยก็กดไลค์กดแชร์
เนี่ย กดไลค์กด subscribe ให้นำนะแม่นะสนับสนุนนะแม่นะ
เฮ้ยแต่ซับสไครต์ก็ยังบ่เป็นเนาะ
เด้อซื้อซื้อซองทิดผันเด้อ
ทิดผัน
อ่าทิดผันออนทัวร์
สารออนทัวร์
ครับผม เขาเขาซื้อแล้วบอกเมื่อกี้อ่ะ
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้ว
โอ้แต่
ไม่ละยี่สิบตามไหมคะ
เขาขอท้ายไม่ขาดเลยนะ
ค่ะ
นี่ โบราณนี่ครับปลา อันนี้ ปลา อันนี้ปลายังครับเนี่ย ปลาปลา ปลาขาวมาครับ ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาวเลยวะ
ปลาขาวเจ
ขาวเกีย
ปลาเทียนลำปาวว่าซั่น
เขียนลำปาว เอาคือว่าไก่แท้
เฮ้ยบ่ไกลเด้
เด้อ
ไปมือเดียวกลับ
ไกลที่เด็ดจะระยองก็ไปไรเถอะ
แม่นบ่ ปลา ไก่ดอกเตี้ย
ระยองก็ไปไรเถอะแล้วปลาเขียนลำปลาเนี่ย
เออ มันจะเขียนแล้วบ่
แม่นจากเขียนน้ำเปล่าไป
อย่างมันน่ะ
ไทยมันนั่น
ไข่เตี้ย
ไปเข้าออกจากท้องมันนี่แหละ
แม่นบ่
เอาเอาอีก เอาไปอีกเอา
ใช่ไหม
อิ่มค่ะ ไม่หรอกจริงตอนแรกอะตั้งใจจะส่งเดียว
มันยังไง ส้มปลา ปลา อันนี้เราก็จะออกไปฝั่งนี้ครับผม ก่อนเราเดิน เดินมาจากทางโน้นอ้อมตลาดมาฝั่งนี้ครับ อันนี้เราก็จะเดินกลับ อันนี้ข้างในก็มีปลาท่องโกชุดรถสเปน
พ่อนี่มันทอดยังไงอะ
ย่าง
ย่างเหรอ
ทอดก็ได้เวียง
ทอดก็ได้ย่างก็ได้
ก็ได้ เวียงก็เวียงเอา
ทอดโดนมาจาก
ทอดเพราะ
ทอดโดน
ทอดสุกๆนี่แหละ
กรอบนั่นละ
อันนี้ไข่เป็ดหรือไข่เค็ม
ไข่เป็ดธรรมดาบ่เป็นไข่เค็ม
ถุงยังบาทไข่เป็ดเนี่ย
อันนี้หกสิบไม่ถุงละยี่
อันนี้ ไข่
ถุงละยี่สิบบาท
ไข่เป็ด
ถ้าเป็นธรรมดา
เอาไปขัวแซ่บครับ
ยี่สิบบาทได้ลูก
มันต้องรีบเอาขึ้นเลย พ่อไหม
เอาเอาเอาสักถุงหนึ่งก็ได้เอาถุงหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ในนี้เห็นไหม
เออปลาแดกก็มีผมปลาแดกหอมหินหินเลย ปลาแดก ปลาแดกตวงครับผมปลาแดกตวง อืม ปลาแดกตวงนะไม่ใช่ปลาร้าตวง อืม ตลาดเช้าหนองสองห้องครับผมอำเภอหนองสองห้อง ตลาดสดหนองสองห้อง อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น มีกล้วยกล้วยหวีละสามสิบบาท ยี่สิบบาทโอ้โหหมู โอ้ อ่ะดูบรรยากาศ เช้า นี่เป็นร้านเจ๊เขียวของสดครับผม มีของสดๆทุกอย่างสดทุกอย่างครับผม แม่ค้าก็สด หมูสดเนื้อไก่สดครีมนี่ ไข่ อ๋อวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาแล้วครับผม บางคนเขาก็รีบไปวัดครับผมบางคนก็ไม่มา ไปเราจะออกไปเดิน ไป ชม อีกฝั่งหนึ่งครับผมเราจะเดินอีกฝั่งหนึ่ง เขาเริ่มจะสว่างแล้วครับผม อ่าคนแม่ค้าเขาก็เริ่มจะ สว่าง อันนี้ขนม ขนมปังขนมชั้น
หาตังมาดีเถอะ เขามาขี่รถตำมันมันมีปากเว้านำเขาเลย โอ้ ฟังสันติ
อันหนึงตั้งหลายร้อยเอาซื้อให้แน่ค่ะบักขามเปียกอ่าอย่ามาทายอย่างเดียว
อันนี้ยังเนาะ มะขามเปียก
ซื้อให้พร้อม
แม่นบ่ <laughs> ซื้อความเลย
อืม
<laughs> ครับผม
ว่า ทาย ซื้อให้หน่อยค่ะ บักขามเปียก
มะขามเปียกจ้ะ
สดๆจากต้นค่ะ
สดๆจากต้นเลยขึ้นเองบ่
บ้านละสิบบาท นี่นี่นี่อาอยากทาน
ขึ้น ขึ้นเองติ
สิบบาทค่ะ
ขึ้นเองติ
อืม ธรรมชาติ ย่า
ไหนมะขามเปียกหรือมะขามส้มหรือมะขามหวาน
สมค่ะ
เจ้
อาช่วยชิมค่ะ ชิม
ว่ามาเตรียมดอกเดี๋ยวสิซื้อให้อุดหนุนด้วยสิ สิอุดหนุนด้วยกำลังใจก่อนเดี๋ยวถาเงินน้ำลูกก่อน
โอ้ย วุฒแม่ค่ะนี้ก่อน
เรื่องห้วยคือวางซั่นน่ะสิไปวัด
ไปวัด สิวุฒก็วุฒอ่ะสามอันยี่ก็ได้อ่ะ
สามอันยี่
เออ
เอามาใส่ถุงมา
ถุงมือว่าอยาก นี่นะ ถุงหายหาย
เดี๋ยวนะ นี่ แม่ค้าบ่มีถุงใส่ให้บ่ซื้อเด้อ
ไม่ค่ะไม่ค่ะหัวดีเด้อ
อ่า
เออหัวถึงไหม แต่กล่องมาทายเนี่ยคุ้มให้สื่อเลย
เออ
ด้วยความสามารถนะขึ้นเอาเองนะคะ
ขึ้นเอาเองเลยเตี๋ย
แม่
แม่นบ่เงินตัวมันบ่
ค่ะว่าดีแบบ
ไม่ค่าตั๋วบ่เนี่ย
คุ้มค่าพอค่าขึ้นมาเนาะนี่
อืม
เอาไปนวดนาก็ได้ค่ะ
เอา แม่นบ่
ใครบอกอยากมาขาย
เออ
อืมได้บักขามไปกินถือๆความ ซีเยอะนะละ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า อันนี้มีอย่างน้ำบ่นะ
เดี๋ยวเงินให้เพิ่นยังเห็นมา
กรอกน้ำ
ทอดนี่อย่างเงี้ย
เอาเลยครับดังเลยครับอ่ะ ล้อดู เห็นบ่อีสานบ้านเฮาเนาะของของของไทยบ้านเฮา ที่นำเสนอ นี่แหละมาเบิ่งตลาดบ้านเฮามีเห็ด
จ้าขอบคุณค่ะ
มีเห็ดมีไก่บ้านนะครับผม
จ้า
มีไก่บ้านเดี๋ยวมื้อหลังนี่มาซื้อไหม ครับผม มีผักมีหญ้าของกินบ้านอีสานบ้านเฮาครับผม นี่มี มีพริกมีข้าวคั่ว นี่หยัง แม่งหยังน่ะจิ้งหรีดติ
กินไหน
กินนายสตอก็มีเอาสตอมาแต่สตอ
แม่น
บ้านเฮามีสตอด้วยติ
มีครับ
เด้อ ตอนนี้พระออกมาบิณฑบาตแล้วผม พระเพิ่นมา พระเพิ่นมาบิณฑบาตครับเอ้ามื้อเข้าพรรษาก็มาบิณฑบาต อืม ใบย่านาง น้ำน้ำย่านางนี่ ไปกี่ตู้ เอา พระเพิ่นมาบิณฑบาต ขอไทยเลย นี่ครับ เราเดินไปดู นี่ก็กุ้งครับผมกุ้งนี่ กุ้งโลละสองร้อยผัก นี่ครับ อ่าแล้วก็สุดแล้วครับผมเราก็จะออกมา อันนี้ก็จะสุดแล้ว โอ้นี่ปลาสดๆข้างใน นี่หอดไข่ปลาครับผมปลาก็มี ปลาหาจะกลับแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับผม อ่าโรงพยาบาลหนองสองห้องครับผม นี่ อันนี้เป็นสถานีตำรวจหนองสองห้องบริเวณหน้าตรงนี้ครับผม สว่างมาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผม ก็ ทิดผันออนทัวร์ ก็จะขอจบคลิปไว้ตรงหน้าตลาดสดหนองสองห้องครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป ชมที่ไหนนั้นก็คอยติดตามชมดูผมตอนนี้ทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผม สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ